สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตพอร์ต DCA หุ้นปันผลของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบกันนะครับ โดยการ DCA ของเดือนแรกเนี่ยครับ ผมก็จะมาบอกถึงจำนวนหุ้นที่ได้ซื้อไปทั้งหมด พร้อมกับอัปเดตสถานการณ์ต่างๆให้ทราบนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกลุ่มอุตสาหกรรมแต่ละอุตสาหกรรมที่เป็นหุ้นของผมก่อนว่ามีการบวกลบยังไงนะครับ ก็จะเห็นตามนี้นะครับ ในส่วนของทรัพยากร ในส่วนของอุตสาหสินค้าอุตสาหกรรม ในส่วนของเกษตรและอุตสาหกรรม ในส่วนของเทคโนโลยี แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภค พอร์ตก็จะบวกอยู่นะครับ ตามตัวเลขที่เห็น ส่วนในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ ในส่วนของการบริการ แล้วก็ธุรกิจการเงินจะยังคงลบอยู่ฮะในส่วนของที่บวกเยอะสุดเนี่ย จะไปในส่วนของทางเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ในส่วนของพอร์ตที่ติดลบเยอะสุดก็จะเป็นในส่วนของอในกลุ่มของอสังหานะครับ ซึ่งลบไปถึง สิบจุดเก้าสี่ เลยนะครับ แต่ว่าโดยรวมในพอร์ตเนี่ยก็จะถือว่าบวกอยู่ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ตามข้างล่างนะครับ ที่ผมระบุเป็น total นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าต่อไปนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นการอัปเดตพอร์ต DCA หุ้นปันผลของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงวันที่ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ซึ่งก็คืออัปเดตจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยผมถือหุ้นในพอร์ตทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง ตัวนะครับ เฉลี่ยต่อหุ้นต่อหนึ่งตัวผมจะซื้ออยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทต่อตัวนะครับ แล้วก็ผมใช้เงินลงทุนทั้งหมดตอนนี้ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับ จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Realize เนี่ยก็คือผลประกอบการเนี่ยทั้งหมดพอร์ตของผมก็จะบวกอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าดูจากข้างล่างขวาก็จะเห็นว่าบวก หกสิบเก้าจุดสามสี่ บาทนะครับ โดยในเซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งสี่ จุดนะครับ ลบไปที่ ลบ สามจุดหนึ่งสี่ พอร์ตของเซ็ตก็จะอยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนในพอร์ตของผมจะเห็นว่าเงินลงทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็จริง แต่ว่าก็จะเห็นตัวเลขตามข้างล่างนะครับ ว่ามีการของ Market Value อยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบเก้า บาทจุดห้าหนึ่ง นะครับ ผมก็ได้ทำการเริ่มทยอย DCA หุ้นที่ผมทยอยซื้อเข้าพอร์ตนะครับ ที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ ก็ซื้อไปทั้งสิ้นประมาณครึ่งหนึ่งของเงินลงทุนของเดือนนี้นะครับ เงินลงทุนของเดือนนี้ผม ใส่เงินลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ จริงๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ มันคละกับของเดือนที่แล้วนะครับ ตีต่างเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วกันนะครับ โดยถัวเฉลี่ยการซื้อหุ้นของผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทีนี้ผมให้ดูในส่วนของกลุ่มอุตสาหกรรมก่อนนะครับ ว่าพอร์ตเป็นบวกเป็นลบอย่างไรก็คือตามรายละเอียดที่ให้ดูเลยนะครับ โดยตามวงกลมที่ผมวงกลมไว้นะครับ จะมีการซื้อ หุ้นเข้าพอร์ตเพิ่มเติมอีก สาม หุ้นนะครับ จะเป็น ซี เอ แซด นะครับ จากฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น เอ พี พี แล้วก็ ที เอช คอม นะครับ โดยพอร์ตหลังจากที่ซื้อเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาครับ ทำให้ทรัพยากรอสังหาริมทรัพย์และการบริการรวมทั้งธุรกิจการเงินพอร์ตก็ติดลบนะครับ ก็ถือว่าเป็นการติดลบตามเซ็ตที่ร่วงลงมานะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมที่ติดลบเยอะสุดเนี่ยก็จะยังเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์นะครับ อยู่ที่ลบ สิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาที่ฝั่งด้านขวาเนี่ยครับ ก็จะเป็นกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร เทคโนโลยี แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ในส่วนที่บวกเยอะสุดก็จะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ อยู่ที่บวก เก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ total ของพอร์ตของผมนะครับ ที่หุ้น เจ็ดสิบสี่ ตัว อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ตามข้างล่างนะครับ ทีนี้ ผมจะมาเปรียบเทียบในส่วนของเซตกับพอร์ตของผม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมก็คือวันนี้ครับ ที่มีการ ซื้อหุ้นใหม่เข้าไปด้วยประมาณครึ่งหนึ่งของเงินลงทุนนะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าเซตจากฝั่งซ้ายแล้วก็ My Port ผมจากฝั่งขวาเนี่ยครับ ที่ผมวงกลมสีแดงไว้คู่เนี่ย พอร์ตของผมเนี่ยจะยังมีการล้อไปตามเซตนะครับ ก็จะถือว่ายังอยู่เหนือกราฟของเซตอยู่นะครับ ดูจากตัวเลขนะครับ แล้วก็ดูจากกราฟด้านขวานะครับ โดยราคาล่าสุดเนี่ยของผมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราเนี่ยจะอยู่ที่ พอร์ตผมจะลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในส่วนของเซตเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบตั้งแต่วันที่ซื้ออ่าวันแรกวันที่หนึ่งมกราเซตอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบจุดสี่สาม เนี่ย จนถึงวันนี้ครับลบอยู่ที่ศูนย์อ่าลบอยู่ที่ สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาในส่วนของ อ่าหน้าสรุปของแอปสตรีมมิ่งนะครับ ก็พอร์ตของผมในช่วงระหว่างหนึ่งเดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่า Market Value อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดห้าห้า บาทนะครับ ก็ให้เห็นรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ จะเป็นการให้เห็นถึงพอร์ตในสตรีมมิ่งที่ผมได้เริ่มทยอย DCA ซื้อหุ้นเข้าพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการเริ่มทยอยซื้อหุ้นตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ ระหว่างวันก็คือผมได้ทำการซื้อหุ้นเข้าพอร์ตได้แค่ครึ่งเดียวนะครับของเงินลงทุน เนื่องจากว่าผมต้องไปซื้อหุ้นใน odd lot นะครับ ซึ่งเงินลงทุนในการซื้อหุ้นครั้งนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ผมสามารถซื้อเข้าไปในพอร์ตได้อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือได้ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ เห็นว่าวันนี้เซ็ตมีการลบมาที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่จุดห้าสอง จุดนะครับ ลบไป แปดจุดหกสอง จุดนะครับ อ่า หรือว่าลบไป ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนของพอร์ตจากด้านล่างขวาเนี่ยจะเห็นว่า เป็นการสรุปยอดพอร์ตของผมนะครับว่าอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าลบ สิบสองจุดหกศูนย์ บาทนะครับ ยอดสุทธิ อ่า Market Value อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดห้าห้า บาทนะครับ ก็รายละเอียดจะเห็นที่ผมสรุปเดือนนี้นะครับ ว่าผมได้มีการเริ่มทยอย DCA ซื้อหุ้นเข้าพอร์ตตั้งแต่เดือนกุมอ่าตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ จะเห็นว่าที่ผมระบุรายละเอียดไว้เนี่ย ผมถือหุ้นในพอร์ตทั้งหมด อ่า เจ็ดสิบสี่ ตัวนะครับ เพิ่มจากเดือนที่แล้วมีการซื้อเพิ่มไป สาม ตัวนะครับ ก็คือ เอ พี พี อ่า ที เอช คอม แล้วก็ ซี เอ แซด นะครับ โดยการโถเฉลี่ยรอบนี้ครับ หลังจากที่ผมมีการวางแผนเนี่ย มันทำให้ผมโถเฉลี่ยซื้อได้ที่ไม่ถึง สองร้อย บาทเหมือนรอบที่แล้วครับ เหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อหุ้นนะครับ จะทำให้เท่ากับว่าถ้าผมซื้อครบนะครับ ตามจำนวนเงินลงทุน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็จะกลายเป็นโถเฉลี่ยอยู่ที่ต่อหุ้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อหุ้นนะครับ อันนี้ Unrealized เนี่ยผมขออนุญาต อ่า edit ข้อมูลหน่อยนะครับ ไม่ใช่บวกจุด สี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะยังคงเป็นลบ อ่า ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมให้ข้อมูลผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ตามรูปที่ขึ้นไป ทีนี้จะอธิบายในส่วนของเพื่อนๆสมาชิกบางท่านที่มีการแนะนำมาว่า อ่า ให้ถือหุ้นไม่ควรเกินเท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็คือ mindset ของผมคือต้องการถือหุ้นที่ประมาณเยอะๆ เนื่องจากว่ามันจะช่วยลดความเสี่ยงเวลาที่หุ้นมันตกเยอะนะครับ กับบางตัวนะครับ เนื่องจากว่าเราถือหลายตัวมันก็จะลดความเสี่ยงลงนะครับ เหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ ก็ถามว่าผมมอนิเตอร์หุ้นยังไงนะครับ ก็ดูจาก ในสตรีมมิ่งนะครับ ผมจะทำการฟิลเตอร์นะครับ แบบเปอร์เซ็นต์ U ทับ พี แอล นะครับ ตามที่เห็นจากข้างบนซ้ายนะครับ ตรง sort by นะครับ ทีเนี้ยผมก็จะมาเฝ้าระวังตัวหุ้นที่มีการติดลบมากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มันยังอยู่ที่ลบ เจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวไหนที่มันลบ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ผมจะเริ่มมาทำการ recheck แล้วนะครับ ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยพื้นฐานมันเปลี่ยน หรือว่ามันมีการหลุดแนวรับแนวต้านที่ผม ตั้งใจ ไว้ไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าหลุดผมก็จะทำการ cut loss ทันทีนะครับ ทีนี้นำข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ ว่าตอนนี้ผมได้ทำการซื้อหุ้นเข้าพอร์ตไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเดือนนะครับ ก็ จะเห็นว่า รายการที่ผม นำมาให้ดูเนี่ยเป็นรายการที่ผมซื้อหุ้นเข้าพอร์ตได้สำเร็จนะครับ ก็คือจากด้านขวา status ที่ขึ้นว่า match แล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้าย symbol นะครับ เป็นการแสดงให้เห็นถึงชื่อหุ้นนะครับ แล้วก็จะได้เห็นว่าผมซื้อตามจำนวนราคาตาม volume เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็ หน้านี้ก็จะเป็นการอธิบายเห็นถึงว่าจำนวนหุ้นที่ผมยังคงต้องทยอยซื้อให้ครบต่อนะครับ บางตัวผมได้มีการซื้อมาแล้วบางส่วนนะครับ จะเห็นจากตรงกลางนะครับที่ มีมีมีการได้หุ้นมาบางส่วนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เราจะทยอยซื้อในออดลอตต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่สามารถซื้อที่เกินหนึ่งร้อยหุ้นได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกินโถเฉลี่ยที่เราวางแผนเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดผมซื้อครบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทราบอีกทีภายในเดือนนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ อันนี้ผมก็นำมาอัปเดตให้ทราบชั่วคราวนะครับ เนื่องจากว่ามันครบสิ้นเดือนแล้วก็เลยอยากจะนำข้อมูลในส่วนของ อัปเดตล่าสุดมาให้ทราบนะครับว่าพอร์ตผมเป็นอย่างไรนะครับ อย่างไรก็ตามพอร์ตผมยังคงล้อไปตามเซตอยู่นะครับ เซตร่วงหุ้นผมร่วงนะครับ เซตขึ้นหุ้นผมในพอร์ตผมขึ้นนะครับ แล้วก็จากด้านขวาเนี่ยผมก็จะทยอยทำการซื้อหุ้นให้จนกว่าจะครบหรือว่าให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างน้อยคือสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะนำคลิปมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบอีกทีนะครับ รวมทั้งถ้ามีการซื้อทยอยครบแล้วหรือได้มากที่สุดประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะครับ ผมก็อาจจะมาทำคลิปในส่วนของการ คัดหุ้น โดยการดูหุ้นจากทางเว็บเซ็ตแล้วก็ในส่วนของการ เช็คจากกราฟ ในส่วนของกราฟขอจากเว็บของ TradingView อีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้รายละเอียดหลังจากนั้นอีกทีนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อัปเดตอีกทีนะครับ ผมก็จะทำการทยอยซื้อหุ้นต่อไปหลังจากนี้ครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พยายามซื้อให้ ครบโดยเร็วที่สุดนะครับ เพื่อทำการ DCA ให้ได้แต่ละเดือนนะครับ เมื่อครบแล้วผมหวังว่าจะครบภายในไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์ของช่วงเดือนนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำคลิปมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบอีกทีนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันคราวหน้าครับ ผมสวัสดีครับ